ครับตอนนี้ก็เจอฝูงปลากดนะครับ อยู่น้ำตื้นนิดเดียวครับ อยู่น้ำ นิดเดียว นะครับเอ็นปืนอยู่นะครับตอนนี้ ผมลอมตาก้ายไว้แล้วนะครับตาก้ายห้าเส้นเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในนะครับ ก็ยังไม่กี่ตัวครับประมาณสามที่ตัว นะครับหรือว่ามันยังมากกว่านั้นก็ยังไม่เห็นที่แต่เห็นถ่ายนี่ก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูกัน อีกแม่ตัวเล็กดู เอ้ย กด กดกดกด อย่าอย่าจักเลยนะกินเหมือนนั่นก่อน ดูดู ทางเหมือนเนี่ยขวดน้ำเลยมาเลย จนแม่ไม่รู้ ปลาตีอยู่นะครับ บอกไหม
บอกนี่ไหม
ขึ้น ดี ถูก เอออย่าไปว่าเลย มีปลากี่ก้มเปลือปลาปลาช่วยดอกเขา
อืมถึงกัดเลยจ้ะ ถึงกัดเลยอ่ะ
ไม่รู้ตรงไหนกันแต่ว่า ครับก็ได้มาจนจนตาค่ายหนึ่งตัวนะครับเป็นปลากด ปลากิ้งปลากิ้ง ปลากิ้ง ไอ้ต้องติดตาเลยไอ้ต้องต้องติดตา ย่า จับลุดไปแล้วเลยนี่ครับตัวใหญ่เลย ปลากระทิงตัวใหญ่เลย เออ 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 ว้าว อยู่ไหนรู้ เดี๋ยวตรงนี้มันเยอะกว่านี้ทุกที่เลย โอ้ยแซ่บนะ นี่ครับ กดเหลืองกดเหลือง อยู่ประจำนะครับดูนี่ นี่ไฟสวยนะครับไฟสวย นะ กดเหลืองโอ้ย อยู่ประจำจริงดูดิ มันวงขึ้นไปข้างบนเลย ดูตรงนู้นทางไง กูนี่ก็ยังหลังไปเลย มันอยู่ลูกอันนี้ลูกกี่เยอะตรงนี้
น่าจะตอนอยู่ไหม
ไหน ไม่กินลูกตอน
อืม
ไหน ลอยมาเร็ว
ไม่พวกมันแตงแล้ว
ดูดู เหนื่อย ไหน ไม่มีความเป็นโปรเฟชชั่นอลเลย จริงกันหรอ ยิงกันจนเลย ปลาทิง ปลากระทิง ทีเดียวชาติ เอาเลยครับ มาเลยปุ่นนานนะครับปุ่นนาน โอ้ได้ กดก็ประมาณสิบตัวได้นะครับปลา เรื่องเรื่อง นะครับ วันนี้น้ำมันใสแล้วนะครับ ช่วงที่ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาฝนมันตกน้ำข้นนะครับพอน้ำมันเปลี่ยนครับปลามันก็เลยมาแล้ว นี่ปลากดเรื่องครับปลากดเรื่อง นี่ครับนี่เรื่องของเรื่องเลย ได้ประมาณสองกิโลได้นะครับตั้งปลาที่ปลาดุกนะครับ ปลากดปลาจาราดนะครับ ก็ประมาณสองกิโลได้ โอเคครับครับเดี๋ยวมีเวลาว่างก็คอย อ่า ทำคลิปให้ทุกคนได้ชมกันแล้วนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ